นี่คือเส้นทางโกรกอีดกขึ้นยังไงให้ถึงยอดโดยไม่หมดแรงก่อน บอกเลยว่ามาที่นี่เพราะเห็ดแชมเปญ ไม้ค้ำคือสำคัญ แดดก็กลัวต้องมีเสื้อกัน UV
ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่ง คิดว่านี่คือชั้นที่หนึ่งน่าจะใช่นะ
Checkpoint ที่ 1 ยังไหวอยู่
แล้ว น้ำตกที่สองแล้ว
Checkpoint ที่ 2 เริ่มหอบแล้วนะ แวะชมน้องเห็ดและมอสก่อนสักแป๊บ
ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง
โกกอีดกป่าแรกเปียกชุ่มๆ
ชั้นที่สองแล้ว
ซึมซับเสียงน้ำไปตลอดทั้งทาง มุมตั้งหินต้องทำคอนเทนต์ละหนึ่ง
ชั้นที่สามแล้ว ชั้นที่สี่แล้ว ไปกันต่อ เย้ ชั้นที่ห้า
มุมมหาชนค่ะ ขอแอคหลาย ๆ ท่าหน่อยนะ ถ่ายข้างบนตรงเนี้ยคือต้องรอเป็นชั่วโมงเลยอะ Finally ถึงยอดแล้วค่ะ Mission Complete
ถึงแล้วน้ำตกโกอีดก
โอ้ยขาลงคือไม่ไหวต้องไถลงมาอย่างเดียวเลยอะ โกอีดกขึ้นเหนื่อยลงฮาใครกล้ามาลองเองเลย สำคัญคือรองเท้าต้องเหนียวแน่นนะคะ งั้นก็ได้สไลด์ลื่นลงมาเลยค่ะ